ไม่อยากจะเห็นการที่สสมาทำงานแล้วก็องค์
ไม่ท่านกำลังจะสื่ออะไรครับ ตอนนี้เรากำลังแสดงตน ครับขอความกรุณานิดหนึ่งครับท่านครับ
ขออนุญาตหารือท่านประธานเล็กน้อยนะครับ
เชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมชุติพงศ์ ยุวภิญโญครับผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดระยองก็ ด้วยความที่เราเดินมาถึงตรงจุดนี้แล้วเราเองก็ ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็อยู่เป็นองค์ประชุมให้มาตลอดแม้ว่านี่จะเป็นกฎหมายที่เป็นเรือธงสำคัญของทางรัฐบาล เราเองเนี่ยอยากจะให้กฎหมายผ่านไปโดยเร็วคือผมเห็นในนิด้าโพลเราเองก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย มีความเชื่อมั่นลดลงต่อสถาบันนิติบัญญัติซึ่งก็คือที่ทำงานของพวกเราเราคือผู้ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเลือกมาเพื่อทำหน้าที่ ผมเองเนี่ยไม่ได้อยากจะเห็นสภาเดินไปแบบติดๆขัดๆไม่อยากจะเห็นการที่สสมาทำงานแล้วก็องค์
ไม่ท่านกำลังจะสื่ออะไรครับ ตอนนี้เรากำลังแสดงตน ครับขอความกรุณานิดหนึ่งครับท่านครับ
ท่านประธานให้ผมพูดให้จบก่อนก็ได้นะครับจะได้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมด ครับก็ขออนุญาตต่อนะครับคือผมอยากจะให้พวกเราทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่และอย่างที่เห็นฝ่ายค้านเนี่ยเป็นองค์ให้มาตลอดวันนี้เนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งรัฐบาลเนี่ย ยืนยันว่าจะเดินต่อให้จบจนจบกฎหมายฉบับนี้ได้เนี่ยเพื่อให้สภาเดินหน้าเนี่ยเราเองก็พร้อมอยู่เป็นองค์ให้ ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตลองสอบถามดูครับว่าทางรัฐบาลจะอยู่เป็นองค์ให้ไหมเพราะเห็นท่านประธานกดออดหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าองค์เท่าไหร่อาจจะยังไม่ครบ
คือตอนนี้สมาชิกหลายท่านมันเป็นเวลาทานอาหารนะครับก็รออยู่ผมก็รอไปตามข้อบังคับก็รอท่านสมาชิกนะครับรอสักพักหนึ่งครับท่าน ขอความกรุณาเถอะนะครับเราก็เหนื่อยล้ากันพอสมควรแล้วนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง เชิญครับพอนะฮะท่านพอเถอะขอความกรุณา นะครับ ผมว่าอย่างนี้ได้ไหมครับวันนี้เราก็พิจารณากันมาพอสมควรแล้วครับ นะครับขอปิดประชุมครับ
ทูตบัวประทุม132แสดงตนครับ
องค์ประชุมไม่ครบนี่